เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูกพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างๆ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ทำใจว่างๆนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญ เพราะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรานะจ๊ะ แล้วก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ทุกพระองค์นับสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน เมื่อท่านเบื่อหน่าย ในการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสาร ท่านก็คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ หยุดอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านหยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ จนกระทั่งถูกศูนย์ก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ข้างใน ใจก็เคลื่อนก็ไปสู่ข้างใน แล้วก็มีดวงธรรม ลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ บริสุทธิ์ ใส เหมือนกระจกส่องเงาหน้าบ้าง เหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนแก้ว บ้าง เหมือนเพชร ใสๆ ไอ้ยิ่งกว่านั้น กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาด พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่ บารมีของแต่ละท่าน ที่ไม่เท่ากัน ปรากฏขึ้นที่ กลางกายฐานที่7ดวงนี้ เป็นดวงธรรมเบื้องต้น ดวงแรก เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค แปลว่า หนทางเบื้องต้น หรือจุดเริ่มต้นไปสู่อายตนะนิพพาน เพราะมรรคผลนิพพานอยู่ในตัว ในกายมนุษย์ ท่านก็หยุดใจนิ่งอย่างนี้เรื่อยไป ใจก็นิ่งแน่น นุ่มนวล สะอาดบริสุทธิ์เกลี้ยงเกลา แล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในในแนวดิ่ง ก็เข้าไปถึงดวงศีลดวงสมาธิ ดวงปัญญาดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติญาณทัศนะ ซึ่งซ้อนกันอยู่ภายใน ซึ่งกันและกัน ดวงศีล ซ้อนอยู่ในกลางดวง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงสมาธิซ้อนอยู่กลางดวงศีล ดวงปัญญาซ้อนอยู่กลางดวงสมาธิ ดวงวิมุตติซ้อนอยู่ในกลางดวง ปัญญา ดวงวิมุตติญาณทัศนะ ซ้อนอยู่ในกลางดวงวิมุตติ เป็นชั้นๆเข้าไป และกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ ก็ขยาย มาเป็นกายมนุษย์ ละเอียด หน้าตาเหมือนตัวเอง นั่งสมาธิหันหน้าออก ไปทางเดียว จากกายมนุษย์หยาบ ก็จะเห็นอย่างเนี้ยเป็นชั้นๆเข้าไป กายจะถูกถอดเป็นชั้นชั้นชั้นเข้าไป แต่ละกายถูกเชื่อมด้วยธรรมหกดวง ใส บริสุทธิ์ กระทั่งถึงกายทิพย์ หยาบละเอียด กายรูปภพหยาบละเอียด กายรูปภพหยาบละเอียด กายธรรมโคตภู หยาบละเอียดหน้าตักหย่อนก็5 วานิดหน่อย กายธรรมพระโสดาบัน หน้าตัก5 วา สูง5 วาเกศดอกบัวตูม กายธรรมพระสกทาคามี หน้าตัก10 วาสูง10 วาเกศดอกบัวตูม ใส บริสุทธิ์ โดยกลางกายธรรมพระอนาคามี หยาบละเอียดก็หน้าตัก15 วา สูง15 วาเกศดอกบัวตูม ใส บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ร่างถึงกายธรรมพระอรหันต์ ทั้งหยาบทั้งละเอียด หน้าตัก20 วาสูง20 วา ใสเกินใส บริสุทธิ์มาก ซ้อนๆกันอยู่ กายใหญ่ซ้อนอยู่ในกลางกายเล็ก เป็นชั้นๆเข้าไป ซ้อนๆกัน กายที่สำคัญคือกายธรรม ตั้งแต่กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคาลา กายเป้าหมายคือกายธรรมอรหัตผล หน้าตัก20 วาสูง20 วา ท่านบรรลุธรรมไปอย่างนี้เนี่ย ทุกพระองค์เหมือนกันหมด แล้วก็นำมาถ่ายทอดให้กับพระสาวก มนุษย์เทวดาทั้งหลาย ซึ่งก็ล้วนแต่มีกายธรรม ให้ได้เข้าถึง ธรรมกายเช่นเดียวกับพระองค์ ทุกๆพระองค์จะเป็นอย่างนี้แหละ นี่คือทางมรรคผลนิพพาน ต้องเดินอย่างนี้ เดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ท่านบอกว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ต้องเป็นอย่างนี้ผิดจากนี้ไม่ใช่ เมื่อท่านยืนยันอย่างนี้แล้วเนี่ย เราเป็นลูกเป็นหลานท่าน ก็ต้องดำเนินรอยตาม ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง อยู่ที่กลางกาย ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ในช่วงที่เรายังแข็งแรงอยู่ เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา ทั้งในยามที่เรายังแข็งแรงอยู่ หรือยามที่ร่างกายอ่อนแอ เจ็บไข้ได้ป่วย แม้กระทั่ง ใกล้จะละโลก นี่ เป็นงานที่แท้จริงของเรา เป็นกิจที่จะต้องทำ ละเกี่ยวกับตัวของเรา เข้าถึงได้ ก็จะมีความสุขที่ไม่มีประมาณ มีความสุข มีความบริสุทธิ์ สว่าง เห็นแจ้ง รู้แจ้ง แทงตลอดในธรรมทั้งปวง ความลับของชีวิตก็จะถูกเปิดเผย เราก็จะได้รู้จักตัวของเราเอง นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ อีกทั้งจะเป็นเครื่องอยู่เป็นสุข สำหรับ ชีวิตปัจจุบันชาตินี้แหละ ทั้งอริยบทนั่งนอนยืนเดิน จะเป็นสุข อย่างยิ่งเมื่อใจหยุดนิ่ง อยู่ในกลาง ดวงธรรมใสๆกายในกายหรือ องค์พระธรรมกาย ที่อยู่กลางกายของเรานะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็มาฝึกใจให้หยุดนิ่ง ฝึกนิ่ง ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใส ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7กลางท้องเรานะจ๊ะ อย่างเบาๆสบายๆพร้อมกับประคองใจหยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆสม่ำเสมอว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดในกลางดวงใสๆสัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังอย่างนี้ไปเรื่อยๆกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง ถึงเกิดความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไป เมื่อเราเกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ต้องภาวนา สัมมาอรหังต่อไป แต่เมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมาใหม่ และก็ภาวนาสัมมาอรหัง ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสเย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกทุกคนผู้มีบุญ จะได้ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้า อย่างถูกหลักวิชา ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย จะให้วันคืนล่วงไปล่วงไปด้วยการ เป็นอยู่ด้วยความเป็นประมาทฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยกันอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ